สวัสดีค่ะ พบกันในรายการตะลุยโรงหมอนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ รอบๆรพสตแห่งนี้นะคะ เป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมค่ะทำให้ในแต่ละวันนะคะ ก็มีผู้ป่วยทั้งชาวไทยและชาวต่างด้าวนั้น มารับบริการกันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งก็ทำให้รพสตที่นี่นะคะเขามีการปรับและก็พัฒนาระบบการให้บริการแบบรวดเร็วแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับผู้อำนวยการรพสตที่นี่กันนะคะ หมอช้างรออยู่ข้างในแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เข้ามาที่รพสตแห่งนี้ก็เห็นแบบว่าสะอาดสะอ้านเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนไข้อยู่
ครับผม ครับผมครับ
เป็นจำนวนมาก
ครับก็ คนไข้ที่นี่ต่อวันก็ประมาณ 80-100 คนต่อวัน ครับผม
ถือว่าเยอะไหมคะ
ใช่ครับก็ถือว่าเยอะที่สุดในโซนอำเภอปลวกแดงด้วยกันที่นี่นะครับแล้วก็เราเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยไม่หยุดเลยสักวันเดียว วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดถึงทุ่มครึ่งเสาร์อาทิตย์
เนื่องจากทำไมถึงไม่มีวันหยุดคะ
ครับผมก็เราเป็นสถานพยาบาลที่รองรับทั้งการรักษาพยาบาลด้วยแล้วก็เรื่องของการ วางแผนครอบครัวเรื่องของการฝากครรภ์ทุกบริการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพราะฉะนั้น ในโซนเรามีคนแรงงานอพยพค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีผู้มาใช้แรงงานเยอะก็เลยทำให้เราต้องมีการขยับการบริการที่จะรองรับให้ครอบคลุมเนื่องจากตอนนี้เรามีคนไข้ต่อวันเนี่ยทั่วทั้งโดยเฉพาะโรงพยาบาลปลวกแดงเองก็มีคนไข้เยอะที่เราก็เลยต้องขยายการบริการเพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาล
ช่วยแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลปลวกแดงได้มากน้อยแค่ไหนอะคะคุณหมอลองยกตัวอย่าง
ตอนนี้ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย <coughs> จะวัดผลที่ 100% เนี่ยเราจะวัดจากคนไข้ของเราที่ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลปลวกแดงเนี่ยต้อง 60-40 หมายความว่าจะต้องใช้บริการที่เรา 40เราจะต้องใช้บริการที่เรา
อ๋อ
60 ต้องไปใช้บริการที่โรงพยาบาลปลวกแดงแค่
40
40 ใช่ครับผมมันถึงจะถือว่าลดความแออัดของโรงพยาบาลได้แต่ถ้าเราคนเราไปใช้บริการที่โรงพยาบาล 60 มาใช้บริการที่นี่ 40 บ่งบอกว่าเกิดความแออัดที่โรงพยาบาล
อื
ครับผมโดยเฉพาะคนไข้ในเขต
ม ตอนนี้เราพัฒนาเราปรับระบบการให้บริการให้มันรวดเร็วขึ้นยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับที่นี่ก็ยกระดับเป็นศูนย์สาธารณสุขชุมชนเมืองนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการบริการทุกๆด้านเนี่ยเราจะพยายามทำให้ครอบคลุมทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นเรื่องการรักษาพยาบาลนะครับคนไข้ก็ที่มารับบริการที่เราเนี่ยจะมีตั้งแต่คนไข้ระดับปานกลางไปจนถึงอาการหนักนะครับเรื่องของ
อืม ค่ะ
การฝากท้องฝากครรภ์นะครับเราก็เปิดบริการทุกวันอังคารเรื่องการวางแผนครอบครัวเราเปิดทุกวันพุธนะครับเรื่องคลินิกทันตกรรมเปิดทุกวันพฤหัสบดีตอนนี้เราก็มียูนิตทำฟันอันใหม่นะครับก็รองรับบริการของคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากสามารถมาใช้บริการได้คลินิกแพทย์แผนไทยนะครับเปิดนวดประคบอก
อืม อืม
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เรื่องของคลินิกเบาหวานความดันนะครับเพื่อที่จะลดความแออัดของคนไข้ที่จะไปรับยาที่โรงพยาบาลก็เปิดทุกวันพฤหัสบดี
อื
ครับผม
คือเราส่วนหนึ่งเราลดความแออัดจากโรงพยาบาลปลวกแดง
ใช่ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือการรักษาเนี่ยแทบที่จะครอบคลุม
ใช่ครับ
ทั้งอาการเบาอาการหนัก
ใช่ครับ
หรือค่ะ
แล้วก็ถ้าคนไข้ที่เกินขีดความสามารถที่เราจะรักษาได้ก็ ส่งต่ออย่างมีคุณภาพเพื่อที่จะลดการบาดเจ็บการพิการความเสียชีวิตของคนไข้ที่จะมากขึ้นไปสู่โรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม
อืม และเห็นคุณหมอบอกว่าในโซนอุตสาหกรรมแบบนี้ค่ะก็มีแรงงานต่างด้าว
ใช่ครับ
เยอะมากทีนี้ในเรื่องของการให้บริการอย่างเงี้ยนะคะเราปรับยังไง
ครับตอนนี้เราก็พัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่นะครับให้มีความสามารถด้านภาษามากขึ้นในการสื่อสารยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ภาษากัมพูชาตอนนี้เราก็ พยายามที่จะไป take course เรื่องของการเรียนภาษากัมพูชามาแล้วก็พยายามนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อที่จะให้สื่อสารกับคนไข้ได้เข้าใจมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
น้ำหนักก็จะใช้คำว่าตุ่มง้วนปนมันน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะเขาก็ชั่งเองได้
อ๋อ
นะครับประมาณนี้ ชื่ออะไรชโมเอยอะไรประมาณนี้ เขาจะถามชื่อโต้ตอบได้
คือโต้ตอบได้ในข้อมูลพื้นฐาน
ใช่ครับใช่ครับที่เราต้องใช้อายุประมาณชนะอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมาเข้ารับบริการเยอะไหมคะแรงงานต่างด้าว
ต่อวันนี่ก็อยู่ที่ประมาณสัก เฉลี่ยแล้ว 30-40 คนต่อวัน
ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาสุขภาพด้านไหนคะ
ใช่ครับผมหลักๆในตอนนี้ก็ ถ้าหากว่าเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นพวกเรื่องของระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินอาหาร โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวที่เป็นกัมพูชาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารเยอะมาก
ค่ะ
แต่ที่เรากำลังเป็นปัญหาอย่างก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับยกตัวอย่างเช่น
อืม
โดนทับโดนกดโดนกระแทกโดนบาดอะไรเงี้ย
อืม
จากงานที่เขาทำบางทีแล้วน่าจะเป็นจากพอทำงานแล้วการสื่อสารระหว่างเขากับหัวหน้างานเนี่ยมันไม่เข้าใจกัน
อืม
ทำให้เขาทำงานไปโดยที่ ที่ทำไปด้วยตัวเองใช่ครับผมก็เลยเกิดอุบัติเหตุเกิดการบาดเจ็บก็จะต้องมีเรื่องของการเย็บแผลการดามการส่งต่อการเข้าเฝือกอะไรเงี้ยที่นี่ด้วยประมาณ
ไม่มีความรู้ และที่นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะให้คนไข้ ช่วยเหลือตนเองบริการตนเองด้วยนั่นก็คือ
ใช่ครับผม เนื่องจากว่าเรามีเจ้าหน้าที่เนี่ยค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ก็เลยส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาคนไข้เดินเข้ามาปุ๊บนะครับคนไข้ walk in เข้ามานะคนไข้ก็ต้องชั่งน้ำหนักเองนะครับวัดความดันด้วยตัวเองเมื่อเครื่องวัดความดันเราเป็นดิจิตอลมันจะมี ใบบอกผลการวัดความดันให้คนไข้ก็จะถือไว้นะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะเรียกไปทำประวัติที่หน้าเคาน์เตอร์ก็จะซักประวัติชื่อนามสกุลอะไรประมาณนี้นะฮะ
ให้คุณหมอพาไปดูหน่อยว่ามันยุ่งยากไหมคนไข้
สาธิตก็ได้ครับ ได้ได้ครับได้ครับ
ชั่งน้ำหนักเองวัดส่วนสูงเองจริงๆแล้วเราไปตามสถานพยาบาลเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่
โอเคได้นะ ใช่ครับจะมีเจ้าหน้าที่ว่าคอยให้บริการ
ให้เนาะแต่ ด้วยความ จำกัดของเจ้าหน้าที่เราคนไข้ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้
ใช่ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวต้องมาเนี่ยเดี๋ยวเชิญชั่งน้ำหนักด้านนี้เลยครับผมได้ ได้ เท่าไหร่ครับ
แล้วอย่างนี้คุณพี่เขาจะต้องจำน้ำหนักตนเองไว้เหรอคะ
61 ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าพวกนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานหมายความว่าในอนาคตถ้าเขาต้องไปที่อื่นยังไงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคนไข้ได้รู้น้ำหนักตัวเองจะได้รู้สภาวะตัวเองด้วยว่าตัวเองอ้วนไปผอมไป
ค่ะ อืม
ถ้าบางคนไม่จำน้ำหนักตัวเองก็จะไม่ทราบว่าตอนนี้เราน้ำหนักขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะเป็นผลดีกับเขาในอนาคต
ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยว
อย่างคุณพี่นี่เมื่อสักครู่นี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
61
61
โอเคเดี๋ยวเชิญวัดความดันเลยก็ได้ครับเชิญนั่งครับ กดปุ่มสีเขียวเลยครับ
วัดความดันก็วัดด้วยตนเองได้คิดดู แล้วก็หย่อนแขนเข้าไปคือ
ใช่ครับ
ที่มารับบริการเนี่ยก็คือจะเดินเข้ามาแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราคิวยังไงคะใครมาก่อนมาหลัง
ถ้าเดินเข้ามาปุ๊บนะครับเดี๋ยวน้องหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยจะทักทายนิดหนึ่งนะครับอาจจะสอบถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเบื้องต้นนะครับต้องการอะไรที่นี่นะครับเสร็จปุ๊บ
อ่า
<coughs> ก็ถ้าเกิดว่าเจ็บไข้ได้ป่วยปุ๊บก็จะให้ชั่งน้ำหนักวัดความดันก่อนแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะประเมินทุกเคสไม่ว่าจะถอนฟัน มานวดอะไรเงี้ยก็จะต้องชั่งน้ำหนักวัดความดันทุกเคส
อืม
เพราะว่าเขาจะได้เป็นข้อมูลพื้นฐานอันนี้ใบวัดความดันออกมาแล้ว
คือจะมารักษาด้วยอาการใดก็แล้วแต่ต้อง
ได้ครับเดี๋ยวยื่นให้หน่อยครับได้
ชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความดันด้วยตนเองก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
อื ม อย่างนี้ก็คือ
นั่งก่อน
ลดขั้นตอน
ใช่ครับ
จากนั้นคนไข้ก็ต้องนั่งรอเหรอคะหรือว่าซักประวัติ
ครับ ใช่ครับผมเพิ่มหลังจากนั้นจะซักประวัติก็จะซักประวัติเบื้องต้นยกตัวอย่างเช่นถ้ามีอาการไข้ไอเจ็บคอหรืออะไรยังไงก็ตามแต่น้องก็จะซักประวัติจะคีย์ประวัติเบื้องต้นเข้าไปเป็นอาการสำคัญนะครับหลังจากนั้นคนไข้ก็จะมานั่งรอตรวจด้านนี้นะครับถ้ามานั่งรอตรวจเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะเข้าตรวจที่ห้องตรวจซึ่งตอนนี้เราก็มีห้องตรวจหลักๆอยู่2ห้องแต่ถ้าเกิดว่ามีวันที่เป็นวันคลินิก
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรวจครรภ์เราจะมีเปิดห้องที่3ให้สำหรับตรวจครรภ์โดยเฉพาะ
แล้วอย่างคุณหมอที่มา
ครับก็ที่นี่จะใช้ตรวจเป็นใช้พยาบาลเวชปฏิบัติ
คนไข้นี่ล่ะคะ
ครับผมในการตรวจคนไข้ระหว่างวันที่ไม่มีคุณหมอมานะ
ค่ะ
ก็จะเป็นพยาบาลเวชปฏิบัติที่นี่จะมีพยาบาลอยู่ทั้งหมด3คนตอนนี้นะครับก็จะมีผมมี
ค่ะ
น้องอีก2ท่าน
ค่ะ
นะครับผมตรวจคนไข้
แต่วันนี้ก็คือวันพฤหัส
วันนี้เป็นวันคลินิกใช่ครับผม
วันคลินิกก็คือ
คลินิกเบาหวานความดัน
มีทุกอาทิตย์อย่างที่คุณหมอบอกว่าบางรพสตเนี่ยเขาจะมีอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็คือหมายถึงเดือนหนึ่งมี2ครั้ง
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
แต่ที่นี่เปิด4
4 แล้วก็บางโรงพยาบาลไม่มีเลย
ครั้ง อ๋อ
ใช่ครับก็แล้วแต่ศักยภาพของตัว แม่หมายความว่าอย่างเช่นโรงพยาบาลแม่เนี่ยจะ support เรื่องของบุคลากรเรื่องของยาเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะออกไปช่วยเหลือได้มากน้อยขนาดไหนกำลังเป็นการคุยกันในอำเภอครับผม
อืม ค่ะคล้ายๆกับโรงพยาบาลย่อยๆเลยนะคะที่นี่เราจะเห็นว่าห้องตรวจก็เป็นสัดส่วนจะไปดูข้างในกันไหมคะไปดูได้ไหมคะคุณหมอ
ครับผมครับ ได้ครับยินดี
ห้องตรวจก็จะคล้ายๆกับโรงพยาบาลเลยนะคะ
ครับผมครับครับผม
มีคุณหมอจากโรงพยาบาลปลวกแดงมาให้บริการ
ใช่ครับ ทุกวันพฤหัสบดี
ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ
ครับผมครับ
ซึ่งนี่ก็จะให้บริการแบบ ผู้ป่วยยังไงคะผู้ป่วยทั่วไป
ใช่ครับให้ทั้งสองส่วนเลยทั้งในวันคลินิกเราก็จะอาจจะดูแลผู้ป่วยคลินิกเบาหวานความดันเป็นหลักแล้วก็จะมีน้องพยาบาลเวชปฏิบัติช่วยตรวจเรื่องของคนไข้ทั่วไปด้วยถ้ากรณีคนไข้เยอะอย่างวันนี้คนไข้เยอะวันนี้คนไข้น่าจะเกือบ100 คน
อืม
ก็จะต้องช่วยตรวจเนื่องจากว่าคุณหมอจะตรวจคนเดียวไม่ไหว
อ
ครับผมื
ม
ถ้าวันปกติถ้าวันคลินิกเนี่ยคุณหมอจะมาเช้านิดนึงประมาณ 8:30 นคุณหมอก็ถึงที่นี่แล้ว ครับผมเราก็เริ่มตรวจเลยตั้งแต่ 8:30 นเพราะว่าเราเริ่มเจาะเลือดตั้งแต่ 6:30 นนะครับทำประวัติไว้รอแล้วเสร็จปุ๊บประมาณ 8:30 นคุณหมอมาก็พร้อมตรวจได้เลย
อืม
ครับผม
การตรวจการรักษานี่จะเสร็จช่วงกี่โมงคะคนไข้ประมาณ100 คนอย่างนี้
ก็ ถ้า100 คนก็อยู่ประมาณสัก เกือบเที่ยงนะจะประมาณเที่ยงพอดีเที่ยงหน่อยๆประมาณนั้นแต่เราก็ไม่หยุดให้บริการนะครับหมายความว่าคนไข้หมดเมื่อไหร่ก็คือเลิกแต่ถ้าเกิดไม่หมดก็ตรวจไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวคนไข้ด้วยเพราะบางคนอาการแทรกซ้อนเยอะ ต้องการคำปรึกษามากอาจจะนานหน่อยถ้าคนไข้ ไม่มีอาการแทรกซ้อนมากคำปรึกษาไม่เยอะอาการก็จะใช้เวลาไม่นานครับผมแต่ทุกคนจะได้คุยกับคุณหมอหมดครับผม
แล้วอย่างผู้ป่วยที่เป็นแบบอุบัติเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ยนะคะเราเป็นห้องมีห้องแบบนั้นไหมคะ
ครับผม อ๋อใช่ครับเดี๋ยวถ้าเกิดเข้าอุบัติเหตุฉุกเฉินเราจะเชิญเข้าด้านนู้นเลย
อ๋อก็จะเป็นห้อง
ใช่ครับอาจจะอยู่ทางโซนด้านนู้นซึ่ง ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินเราตอนนี้เล็กแล้วเดี๋ยวเราเพิ่งทอดผ้าป่าเสร็จเมื่อ22 ธันวาคมเราจะขยายห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินห้องเอ็กซเรย์
นี่กำลังจะถามคุณหมอว่าการพัฒนาระบบการให้บริการแบบ
ครับผม
ด้วยความรวดเร็วต่อคนไข้แล้วก็สะดวกกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ค่ะมันเป็นความยุ่งยากของแต่ละพื้นที่มันจำกัดด้วยเรื่องอะไร
ครับผม ครับผม ใช่ครับก็อย่างที่คุยกันว่าในส่วนของการพัฒนาเองก็มีหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นงบประมาณ นะครับถ้าเกิดว่ามีงบประมาณสนับสนุนที่เพียงพออะไรเงี้ยก็จะช่วยทำให้การพัฒนาง่ายขึ้นอันที่2บุคลากรนะครับก็จะต้องมีบุคลากรมีแค่จำนวนก็ยังไม่ได้นะครับจะต้องมีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้รองรับเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นอุบัติเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะต้องมีความพร้อมเรื่องการกู้ชีพเรื่องของการทำหัตถการที่ เบื้องต้นที่สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเรื่องของระบบบริการหมายความว่าการประสานงานการคุยกันภายในพวงบริการเนี่ย จะต้องมีการสื่อสารกันให้เข้าใจว่าพร้อมต้องพัฒนานะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นอะไรเงี้ย ทางแม่ข่ายก็จะได้พร้อมจะพัฒนาแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คุยกัน แล้วก็หลายคนก็จะมองว่าเป็นภาระ
อืม
ถ้าเรายิ่งพัฒนาไปคนไข้เยอะขึ้นคนที่ทำงานก็เหนื่อยขึ้น
อืม
กับอีกที่หนึ่งที่ไม่มีคนไข้ไม่ต้องพัฒนาอะไรก็ไม่เหนื่อยอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่
มันอยู่ที่การสื่อสารด้วยไหมคะ
ที่การสื่อสารแล้วก็อยู่ที่ ตัวบุคลากรที่จะพัฒนาด้วย
อย่างงบประมาณก็คือเป็นเรื่องสำคัญเลยอย่างคุณหมอบอกว่าต้องมีการทอดผ้าป่ากันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็ที่นี่ หลักๆแล้วเราจะได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านเนี่ย ประมาณ 90% ถึงแม้เราจะอยู่ในโซนอุตสาหกรรมก็ตามแต่นะฮะโซนอุตสาหกรรมจะประมาณสัก 10% นะครับ
อืม
เราทอดผ้าป่าไปล่าสุดเมื่อ 22 ธันวาเนี่ยได้งบประมาณ 3 ล้านบาท
โอ้
3 ล้านบาทก็พอดีโชคดีว่ามี ท่านผู้ใจบุญใจกุศลที่เห็นความสำคัญของห้องเอ็กซเรย์ห้องฉุกเฉินเรา
ค่ะ
ก็เลยร่วมสมทบทุนมา
ก็จะมา
พัฒนาใช่ครับใช่ครับตอนนี้เครื่องเอ็กซเรย์รอแล้วเหลือแต่กำลังพัฒนาเรื่องสถานที่
ขยายอ๋อ อืม
ครับผมพอดีเครื่องเอ็กซเรย์เราได้เป็นมือสองมาจากโรงพยาบาลปลวกแดง
ค่ะ อืม
ครับผม
อย่างนี้ก็คือ เจ้าหน้าที่ก็อาจจะทำงานมากขึ้น <chuckles> แต่อย่างที่คุณหมอบอกก็มันอยู่ที่การสื่อสาร
ครับผม ใช่ครับใช่ครับก็ตัวผมเองในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการที่นี่ก็ต้องพยายามสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องๆเพื่อที่ให้มีกำลังใจในการให้บริการถ้าเกิดคนไข้ขนาดนี้ปุ๊บ น้องเห็นอาจจะท้อเราก็ต้องมีการเสริมกำลังใจด้านอื่นๆยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่า ในวันคลินิกอะไรเงี้ยเราก็จะมีการทานข้าวกลางวันร่วมกันเพื่อที่จะทำให้เขา
อืม
ไม่ใช่โอ้โหทำงานเหนื่อยตั้งแต่เช้าเลยแต่
ต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับ
ใช่ต่างแยกย้ายกันไปกินอีกอะไรเงี้ยก็จะเสริมสร้างกำลังใจตรงนั้นแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ OT ให้นะครับเป็นค่าเวรในส่วนต่างๆที่เราสามารถจัดสรรให้ได้อาจจะเรียกคล้ายๆเหมือนโบนัสส่วนตัวอะไรเงี้ยให้กับน้องๆเขาเพื่อที่
ค่ะ อืมสร้างแรงจูงใจ
ใช่ครับเพื่อสร้างแรงจูงใจแล้วก็เราจะมีประชุมกันทุกเดือนเมื่อมีประชุมทุกเดือนแล้วก็คุยกัน
อืม
มีอะไรก็ให้คุยกันบอกกันอยู่กันแบบพี่น้องอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ต้องสื่อสารกันเขาก็จะคุยกับเรา เราก็จะได้บอกเขาได้ว่าเราต้องการอะไรต้องทำขนาดไหนมีอะไรที่เป็นปัญหาก็คุยกัน
ค่ะ
นะครับประมาณนั้น
บรรยากาศการทำงานก็จะราบรื่นขึ้นอบอุ่นนะคะ
อบอุ่นมากขึ้นประมาณนั้น อยู่กันแบบพี่น้องประมาณนั้นครับผม
จากตรวจเสร็จแล้วก็คือต้องไปนั่งรอรับยา
ใช่ครับนั่งรอรับยา
ก็จะมีเจ้าหน้าที่
<coughs> ใช่ครับผม
จาก
วันนี้เป็นวันคลินิกก็จะมีเภสัชกรจากโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับมาให้บริการ ครับผมหนึ่งท่านแต่ปกติวันปกติเราก็จะมีเจ้าหน้าที่น้องในวิชาการสาธารณสุขนะครับคอยที่จะ เขาเรียกว่าการ remit นะครับว่ายาเนี่ยมันจะต้องจ่ายถูกคนจ่ายถูกเวลาจ่ายถูก ขนาดน้องเขาก็จะมาดูข้อมูลแล้วก็ก่อนจะจ่ายคนไข้ไปเขาต้องดู ตรงคนไข้ไหม ยาตรงเวลาที่เราจะให้ไหมยาถูกชนิดกับคนไข้ไหมนะครับอย่างเช่นคนไข้ปวดท้องไปจ่ายปวดหัวอะไรเงี้ยมันก็ไม่หายใช่ไหมครับ
อืม
คนละโรคกันก็จะต้องดูให้ตรงเพื่อที่จะ รีข้อมูลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูเรื่องอาการแพ้ยาเพราะว่าการแพ้ยานี่สำคัญมาก
ค่ะ
เพราะบางครั้งถ้าแพ้เนี่ยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยเพราะนั้นเราก็ต้องมีการรีข้อมูลกลับว่าแพ้ไหมแพ้ตัวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
มันปัจจัยสำคัญ
เดี๋ยวช่วงนี้คุยกับคุณหมอเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไป
ครับ
ฟังความคิดเห็นเสียงของคนไข้ผู้ป่วยที่มารับบริการที่นี่ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะกับการให้บริการที่สะดวกรวดเร็วแบบนี้นะคะ
ได้ครับ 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 ครับผมได้เลยครับ
เป็นความดันจ้ะความดันสูง
มาใช้บริการประจำเลยเปล่า
ใช่มาประจำอยู่ใกล้ๆจ้ะ
แล้วถ้า พี่เคยไปใช้บริการโรงพยาบาล
ไปปลวกแดงจ้ะ ไป กลับมาที่นี่จ้ะ
ก็คือ ทำไมถึงเปลี่ยนมาที่นี่
พอมาที่นี่แล้วที่นี่ก็ส่งไปที่ปลวกแดงโรงพยาบาลอำเภอจ้ะ
แล้วการให้บริการของที่นี่
ก็บริการดีจ้ะ
อื้อหือมันเป็นเจ็บเนี่ย ลิ้นปี่แล้วก็เจ็บส้นโทษสดส้นเนี่ยมันเป็นกระดูกเจ็บแล้วก็
ทำไมเราถึงเลือกมาที่นี่ไม่ไปโรงพยาบาลล่ะคะ
ฉันมาตรงนี้ทุกที เพราะว่ามันมาตรงนี้แล้วมันก็หายอย่างนี้ไง ก็เลยไม่ได้ไปปลวกแดงถ้าเป็นมากหมอช้างเนี่ย <laughs> หมอคนเก่งเนี่ยจะส่งไปเอง
แล้วการให้บริการหรือว่าการ ให้ยาที่นี่เป็นยังไงบ้างการให้บริการเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ให้ดี ให้เขาให้ดี ให้ยาดี
แล้วในการ ช่วยเหลือตนเองอย่างเช่นการชั่งน้ำหนักการวัดความดันอะไรอย่างงี้คุณป้าชำนาญไหมคะแล้วก็ ช่วยตนเองได้ไหมคะ
ได้ได้ ช่วย
มาที่นี่ต้องทำยังไงก่อนคือมาแล้วมาทำยังไงบ้างคะ
ตัวเองได้ <laughs> นั่นน่ะก็มานั่นน่ะโต๊ะนั่นน่ะ วัดความดันแล้วก็ บางทีก็หมอบางทีหมอบอกให้ชั่งชึ่งแล้วก็ เนี่ยฉันมาตรงเนี้ยฉันสะดวกตรงนี้มาก
ก็จะมาทุกวันพฤหัสแล้วก็ วันที่10ฉีดวัคซีน ก็จะไปประจำถ้ามีอะไรก็จะมาช่วยอยู่ตลอดเวลา เพราะคิดว่าอุทิศให้กับสังคมเพราะว่า เราอยู่แผ่นดินไทยเราต้องช่วยมากที่สุดก็คือ พ่อหลวงของเรานะคะ
ค่ะแล้วเราก็เป็นคนไข้ของ
ของที่นี่ด้วยค่ะมาอยู่ที่ ปลวกแดงก็17 ปีแล้วค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็มาเป็นจิตอาสาอยู่ที่นี่ก็คือ เป็นอสม.ด้วย แล้วก็เป็น คนป่วยของที่นี่ แล้วใครมีปัญหาอะไรก็ไปปรึกษาก็จะให้ ช่วยปรึกษาได้ตรงนี้ค่ะ
แล้วการปรับเปลี่ยนให้มันสะดวกรวดเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันดีต่อตัวผู้ป่วยที่มารับบริการ
ก็จะบอกว่าถ้าคุณมาตามคิวหรืออะไรแล้วแต่ ทุกอย่างไม่มีการคำว่าคุณจะมาถึงว่าลูกหลานคุณทำงานที่นี่นะคุณจะมาแซงคิวอะไรอย่างนี้ หมอจะไม่ให้เลย หมอจะพูดทุกคนว่าแม้กระทั่งหมอช้างหมอก็จะบอกว่า เราจะไม่มีการให้ใครแซงคิวนะเราต้องตามระเบียบแล้วไม่ให้คนไข้ก็ว่าเราได้ว่า โรงพยาบาลเรา ทำไมต้องให้คนไข้พิเศษอะไรอย่างนี้มาแซงคิวเราจะไม่ให้เราต้องตามแม่
จากการที่ฟังผู้มารับบริการเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ด้วยความเป็นกันเองของเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ทำให้แต่ละคนรู้สึกสบายใจและก็อุ่นใจที่มารับบริการ
ครับผม ครับ ประมาณนั้นก็ส่วนตัวผมเองก็ เวลาคนไข้มารับบริการจะให้นโยบายกับน้องเสมอว่าคนไข้ที่มาหาเราเนี่ยเวลาเดินเข้ามาที่รพ.สต.เนี่ย เห็นหน้าเราเนี่ยต้องหายไปประมาณ 50% นะ
อืม
อีก 50% จะรักษาเขาด้วยยาเนื่องจากว่าถ้าเขามาแล้วเราไปดุเขา ไปตะคอกไป
หน้างอ
พูดไม่เพราะใช่ครับผม
<laughs>
อาการป่วยเขาจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นแทนที่จะหายอาการอาจจะหนักขึ้น
เขาก็จะกลับมาหาเราในวันรุ่งขึ้นต่อไป
ใช่ ใช่ครับผมประมาณนั้นเพราะฉะนั้น50คนไข้ที่เดินมาหาเราเจอหน้าเราปุ๊บจะต้องดีขึ้นละ 50% อย่างน้อยก็สบายใจอบอุ่นอะไรประมาณนี้เสร็จปุ๊บนักค่อยก็ดำเนินการรักษาตามระบบต่อไปก็จะไม่เกิดปัญหาเรื่องการร้องเรียนเรื่องการฟ้องร้องอะไรตามมา
อืม
ก็คนไข้ก็จะเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าคนไข้จะเยอะเขาก็จะรอด้วยความสุขว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะถึงคิวอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม จากที่คุณหมอเล่าว่าในการขยาย โรงงานอุตสาหกรรมเนาะคนไข้นี่มันต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเรารองรับอย่างนี้ยังไงคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือณปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเพิ่มศักยภาพนะครับโดยการยกระดับเป็นศูนย์สาธารณสุขชุมชนเมืองเนี่ยเราก็จะเพิ่มเรื่องของห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินที่ยืนอยู่ณปัจจุบันเนี่ยจะขยายให้กว้างขึ้นรองรับการบริการที่กว้างมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นคนไข้โดนสารเคมีคนไข้ประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเราก็จะมีเรื่องของเตียงล้างตัวมีเรื่องของ อาจจะพัฒนาไปถึงเรื่องการมีเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเพื่อจะ
อืม
ตรวจสอบคนไข้เบื้องต้นกรณีการเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะเพื่อที่จะส่งคนไข้ให้รักษาได้ทันท่วงทีแล้วก็พัฒนาเรื่องห้องเอ็กซเรย์คนไข้ก็จะได้รับการตรวจเบื้องต้นที่นี่เลยว่าหักไม่หักแตกไม่แตก การส่งต่อไปคนไข้จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอาจจะไม่ต้องไปรอเอ็กซเรย์ไม่ต้องไปรอที่จะ
อืม
ตรวจประเมินจากทางโรงพยาบาลซ้ำอีกรอบนึง
พูดถึงคนไข้หน่อยค่ะฝากถึงคนไข้หน่อยที่มารับบริการที่นี่จะ
ครับผม
มีส่วนช่วยตนเองให้หายจากอาการป่วยได้เร็วยังไงแล้วก็มีส่วนเจ้าหน้าที่ให้ในการทำงานให้เร็วขึ้นยังไง
ครับผม อ๋อ ครับผมถ้าเกิดว่าคนไข้ที่ walk in เข้ามาเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ยเราจะพยายามให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับเพราะว่าหมอที่จะดูแลตัวเราดีที่สุดก็คือ ตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญผมก็เลยให้นโยบายกับน้องเพราะฉะนั้นเวลาคนไข้ที่มาถึงแม้ว่าจะ อาการแค่เบื้องต้นเนี่ยเช่นเจ็บไข้ปวดหัวปวดท้องเจ็บไข้อะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามาถึงเราปุ๊บนะฮะถ้าตรงไหนที่เราสามารถที่จะให้คำแนะนำในการที่จะกลับไปดูแลตัวเองได้เพราะปัจจุบันเนี่ยบางทีเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินยาเสมอไปนะครับแค่การดื่มน้ำอุ่นนะการพักผ่อนให้เพียงพออะไรเงี้ยก็ช่วยได้เพราะฉะนั้นเราก็จะให้คำแนะนำตรงนี้ไปแล้วก็จะเป็นการส่งเสริมให้เขาได้ดูแลตัวเองมากขึ้นตั้งแต่การชั่งน้ำหนักวัดความดันเลยเขาจะได้รู้ว่าน้ำหนัก ความดันของเขาณปัจจุบันเป็นยังไง น้ำหนักกับส่วนสูงสัมพันธ์กันไหม BMI เกินหรือเปล่าอ้วนไปหรือเปล่าเขาจะได้ดูแลตัวเองเพราะเราคงไม่สามารถไปดูแลเขาได้24ชั่วโมงนะครับก็จะได้ทำให้การดูแลสุขภาพเขามันยั่งยืนมากขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างเคสให้ฟังหน่อยยกตัวอย่างเคสที่เป็นเด็กหอบ
ค่ะ
มาพ่นยาเนี่ยวันเว้นวันวันเว้นวันเลยเราก็เลยต้องซักกลับไปว่าเอ้ย
อืม
ทำไมถึงลูกต้องหอบอย่างนี้ตลอดเวลาปรากฏว่าก็ได้ข้อมูลว่า
อืม
ลูกเนี่ยเปิดพัดลมให้ลูกนอนตลอดเวลาอาบน้ำนะเราก็ต้องคุยกันว่าการปฏิบัติตัวอย่างนี้มันเสี่ยงต่อการที่จะลูกจะเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตนะอยากได้แบบนี้ไหมถ้าไม่อยากได้ก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องปรับใช่ครับใช่ครับก็จะต้องไม่นอนพัดลมนะจะต้องไม่อาบน้ำนะปรากฏว่าอาการหอบของเขาก็ดีขึ้นนะครับก็ไม่ได้มาพ่นยาอีกเป็นประมาณ
อืม เราก็ต้องแนะนำ
5-6 เดือนอะไรเงี้ยเขาก็กลับมาบอกเราเองว่า
อ๋อ
ที่หมอแนะนำไปเนี่ยดีมากเลยเขาทำแล้วโอเค
จริงๆอาจจะเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการของ
ประมาณนั้น
ผู้ปกครองที่ดูแลเด็กคือถ้าเราหาต้นตอที่แท้จริงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมารับบริการจากเราเลยก็ว่าได้นะคะ
ของใช่ครับผมใช่ครับ ของ ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับก็คือแค่ดูแลตัวเองที่บ้านก็สามารถทำได้
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่
ครับผม ครับผม
พาเรามาเยี่ยมชมระบบการให้บริการที่ เรียกได้ว่าสะดวกจริงๆนะคะกับผู้มารับบริการขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับครับขอบคุณ
อีกหนึ่งโรงพยาบาลตัวอย่างนะคะที่ตะลุยโรงหมอวันนี้อยากจะให้
ได้
หลายๆพื้นที่นะคะได้นำไปเป็นตัวอย่างนะคะในการพัฒนาระบบการให้บริการกับผู้ป่วยนะคะ
ได้
วันนี้หมดเวลาของตะลุยโรงหมอแล้วนะคะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ